ดลสถาน ถวันชัยกษัตรีศรีสยาม น้ำพระทัยใสส่อง ยอนใยงาม ทั่วเขตคาม ลื่นก้อง แซ่ซ้องกัน แย้มพระสวนชวนชมสมศักดิ์ศรี องค์เทวีทรงเมตตาน่าสรรเสริญ ทรงห่วงใยไพร่ฟ้า ชนสามัญ ทั่วเขตฐาน ทรงห่วงใยได้อาทร พระเสด็จเยี่ยงราชมุ่งมาดหวัง พระไทยตั้งถามไถ่ไต่สิงขร
IM
ช่วยคลายทุกข์
ปิดมันนี่อ่ะตรงตัว
เติมสุข
MA
ทุกมวยมอน ทรงแรมรอนเนาในไพรพนา โครงการป่าพึ่งพากันกั้นนาที เอื้อพงพีขจีเขียวเที่ยวหันษา ผืนป่าสวยช่วยคลายร้อนผ่อนโลกา ทุกแหล่งล่ารื่นรมสมฤดี โครงการเด่นเห็นประจักษ์ตระหนักหนา ภูมิปัญญาชาวบ้านงานศักดิ์ศรี ปัญญาไทย ผ้าไหมนุ่ม กลุ่มสตรี ผ้ามัดหมี่ลวดลายเลิศเพลิดพริ้งงาม เฉลิมชนพรรษา สิงหามาศ สิโรวาทกษัตรีศรีสยาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศาธานีคาม เทพทุกนามถวายพรองค์ราชินี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ศูนย์วิทยาพัฒนามสธ.นครศรีธรรมราช